สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอ้อมเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้ที่ KIN'S Auto Thailand ค่ะ มีผลงานใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เรานั่งกันอยู่ในรถ Toyota Alphard ค่ะ เป็นรถตัวเอ่อเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ แต่ว่าเป็น Alphard นะคะ แต่ลูกค้านำมาตกแต่งให้มีแค่ สอง ที่นั่งค่ะ เบาะ สอง ที่นั่งตัวนี้นะคะ เป็นแบบ Luxury Super VIP เลยค่ะ เป็น Full Function เลยนะคะ มีคอนโซลข้าง คอนโซลกลาง แล้วก็ซ้ายขวามีทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็สำหรับเบาะตัวนี้ค่ะ เป็นเบาะไฟฟ้า มีที่ดันน่องแบบสอง step เลยนะคะ เป็นปรับเอนไฟฟ้าค่ะ แล้วก็มีที่นวดค่ะ มีลมเป่า แล้วก็มีไฟอ่านหนังสือด้วยนะคะ และสำหรับตรงที่เท้าแขนนะคะ ของเบาะทั้งสองตัวนี้ก็จะมีโต๊ะพับค่ะ เป็นโต๊ะพับเก็บซ่อนอยู่นะคะ เป็นเล็กๆขึ้นมา แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้ แล้วก็ตรงกลางค่ะ คอนโซลกลางตัวนี้นะคะ จะเป็นที่วางของแป้นควบคุมต่างๆของระบบนะคะ ตัวนี้เป็นแท็บเล็ตนะคะ สามารถกด ปรับเปิดประตูได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เปิดปิดประตูแล้วก็เปิดปิดซันรูฟค่ะ ยังมี ยู เอส บี สำหรับชาร์จมือถือด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็น Wireless Charger ค่ะ เราสามารถเป็นแท่นชาร์จมือถือได้เลยอเนกประสงค์มากเลยนะคะ แล้วสำหรับด้านหน้าค่ะก็จะเป็นกระจกกั้นนะคะ แล้วก็มีคอนโซลแบบบางออกแบบพิเศษเลย ตัวกระจกก็จะเป็นตัว Magic Glass นะคะ สามารถปรับขุ่นใสได้ แล้วที่คอนโซลก็จะมีจอทีวีค่ะ เป็นจอทีวีแบบบางๆนะคะ ขึ้นลง แล้วก็ ซ้ายขวาก็จะเป็นลำโพงค่ะ แล้วก็มีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆ และด้านหน้าก็จะใส่ตัวเป็นเครื่องเล่น Android ค่ะ ตัวนี้เป็นจอ สิบ นิ้วนะคะสำหรับเบาะก็จะเป็นหุ้มด้วยเป็นหนังไฮบริดเป็น Grand Hybrid เลยค่ะ ตัวนี้เป็นสีครีมนะคะ แล้วก็นั่งนานๆก็ไม่มีกลิ่นเหม็นไม่แสบตาด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถออเดอร์หรือเข้ามาดูผลงานตกแต่งกันในเพจ หรือเข้ามาที่ร้านได้เลยนะคะ ถ้ายังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้ แล้วก็ถ้ายังไงเราพบกันนะคะที่ร้านวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สบายมากเลยค่ะ